สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคาม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูต้นไม้นะครับ และก็เป็นพืชสมุนไพรที่ฮือฮาพอสมควรท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรเงินล้านได้ท่านผู้ชมแต่ว่านะครับ คือจริงๆแล้วสรรพคุณเนี่ยจริงๆสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยพิลังกาสาเนี่ย มีสรรพคุณที่มากมายและก็ทำเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้แต่ในทางคุณค่าของยาในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับอาการไอ บางคนไอมาหลายปีไอเรื้อรังท่านผู้ชมแต่ถ้าหากมีสมุนไพรชนิดนี้นะครับอยู่ในบ้าน เราก็จะสามารถที่จะกินใบสดๆนะครับอันนี้ก็คือใบพิลังกาสาใบยังอ่อนๆอยู่นะครับอันนี้กินใบสดๆได้นะท่านผู้ชมในการแก้ไอแต่มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ใบที่แก่มากกว่านั้นนะครับประมาณ 5-8 ใบในการต้มน้ำประมาณสัก1ลิตรนะครับ1ลิตรถึง1ลิตรครึ่งใช้ใบประมาณนี้นะครับ ในการที่จะไปต้ม แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ในการที่จะมาบำบัดนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับวิธีการกินก็คือกินครั้งละ1แก้วหลังอาหารกินขณะอุ่นๆหรือก่อนอาหารก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือใบของสมุนไพร พิลังกาสานะครับในการที่จะกินแม้แต่เอาใบแก่นะครับไปทำการต้มกินนะครับ ส่วนใบอ่อนนี่ก็คือเคี้ยวใบสดๆได้เลยท่านผู้ชมในการที่จะมาบำบัด เกี่ยวกับ แก้อาการไอมีเสมหะที่มากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในสวนว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับมีหมากมีผลนะครับเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็คือผลยังอ่อนๆเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราก็จะมาดูกันในสวนเลยท่านผู้ชมว่าสมุนไพรเงินล้านแก้ไอนะครับวันนี้นะครับเราไม่ต้องเอาผลของเขานะครับที่แก่ๆแล้วนะครับอันนี้ดอกยังอ่อนอยู่นะท่านผู้ชมอันนี้ดอกยังไม่บานแต่ดอกที่บานแล้วนะครับเดี๋ยวโจจะทำให้ดูนะครับ ดอกที่บานแล้วก็คือ ดอกนี้นะครับนี่กำลังจะบานท่านผู้ชมอันนี้ก็บานบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็คือดอกพิลังกาสานะครับ อ่ะโจก็จะซูมให้ชัดๆเลยว่า วันนี้สมุนไพรเงินล้านนะครับในการที่เราเอาผลของเขานะครับมาทำเป็นไวน์ แก้นะครับ โรคต่างๆและก็มีการป้องกันโรคต่างๆนะครับมีการชะลอวัยนะครับ ชะลอความแก่นะครับแล้วก็ อื่นๆมากมายเส้นเลือดในสมองตีบนะครับอันนั้นคือเขาเป็นการทำไวน์ท่านผู้ชมแต่สำหรับวันนี้นะครับ โรคที่ผมพูดถึงนี้ก็คือสมุนไพรเงินล้านในการใช้ใบนะครับในการไปแก้ไอ สมุนไพรเงินล้านแก้ไอนะท่านผู้ชมก็คือนะครับเอาใบอ่อนๆนี่แหละของพี่ลังกาสานะครับไปทำการกินใบสดๆท่านผู้ชมอาโจก็จะชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ออกเปรี้ยวๆฝาดนิดนึงท่านผู้ชม โอ้ ชุ่มคอเหมือนกันนะครับฝาดฝาดฝาดน้อยมากแต่เราจะออกเปรี้ยวๆ นะครับ สมุนไพรแก้ไอ โจบอกได้เลยนะครับว่าสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม่ว่าจะเป็นใบ นะครับ มันจะมีสรรพคุณที่นะครับที่ใช้ในการแก้ ไอแล้วก็ขับเสมหะเนี่ย เอาฟังนะครับ ถ้าผลไม้ชนิดใดผลไม้สมุนไพรชนิดใดที่มีรสเปรี้ยวนะครับมีรสเปรี้ยวก็จะช่วยในการขับเสมหะนะครับในการแก้ไอมีรสเปรี้ยวมีรสขมมีรสหวานอยู่ในตัวนะครับ อย่างเช่นสมอไทยนะครับมะขามป้อมพวกนี้ ถ้า ผลไม้ที่มีรสฝาดแก้ไอไม่ได้ท่านผู้ชมโจขอบอกนะครับใครออกคลิปนี้ก็คือว่า ใช้ไม่ได้นะครับไม่มีภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ไม่ศึกษาหาข้อมูลอะไรนะครับแต่ทีนี้นะครับ สมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นสมอไทยมะขามป้อมเนี้ย เวลาเราเคี้ยวไปแล้วนะครับจะรู้สึกว่าขมๆนะครับขมๆแล้วก็มีรสเปรี้ยวไปด้วยพอกลืนน้ำลายก็จะมีรสหวานพอไปกินน้ำก็จะมีรสหวานทำให้ชุ่มคอแก้ไอนะครับในการออกคลิปต้องออกอย่างนี้นะครับอย่าออกแบบฝาดๆนะท่านผู้ชม ฝาดๆก็หืดติดคอตายไปเลยนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับโจก็จะมาบอกว่าสมุนไพร เงินล้านแก้ไออีกชนิดหนึ่งก็คือนะครับ นี่แหละนะครับพิลังกาสาท่านผู้ชมอันนี้ที่บ้านโจนะกลางสวนเลยนะครับ ก็กินใบประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใบแก่ๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมถ้าใบที่สีเขียวแล้วเข้มอย่างเงี้ย นะครับเราก็ทำการต้มนะครับก็ ประมาณนะครับ 5-8 ใบนะครับน้ำก็ประมาณ1ลิตรถึง1ลิตรครึ่งนะครับ กินครั้งละ1แก้วนะครับเช้ากลางวันเย็นหรือกินต่างน้ำก็ดีท่านผู้ชมเพราะว่ามันช่วยขับเสมหะและก็อาการไอเรื้อรังแม้แต่ไอแบบว่า เรื้อรังมานานไม่หายนะครับก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรทางเลือกสมุนไพรเงินล้าน ใบ ในการแก้ไอในการต้มกินและก็ใช้ใบสดๆอย่างใบนี้นะครับในการกินใบสดๆเลย ทำให้ชุ่มคอเนี่ยน้ำลายผมส่อเลยท่านผู้ชมชะงัดนักแหล่สมุนไพรใบเงินล้านนะครับสมุนไพรแก้ไอ เงินล้านชะงัดนักแหล่สมุนไพรพิลังกาสา